ไต้มู่ป๋าย พลังวิญญาณระดับ 95 ตอนจบภาค 1 วิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจฉายา พรหมยุทธพยัคฆ์ขาว วงแหวนวิญญาณ 2 เหลือง 2 ม่วง 4 ดำ 1 แดง ทักษะวงแหวนวิญญาณของไต้มู่ป๋าย วงแหวนวงที่ 1 ระดับ 100 ปีบวก ทักษะที่ 1 ก่อพยัคฆ์ขาว ความสามารถ เพิ่มพลังป้องกันและความแข็งแกร่ง วงแหวนวงที่ 2 ระดับ 500 ปีบวก ทักษะที่ 2 คลื่นแสงพยัคฆ์ขาว ความสามารถ ปล่อยคลื่นแสงโจมตีศัตรู วงแหวนวงที่ 3 ระดับพันปีบวก ทักษะที่ 3 พยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแลง ความสามารถ เปลี่ยนร่างกายใหญ่โตขึ้น เพิ่มพลังป้องกัน แข็งแกร่ง โจมตีเท่าตัว วงแหวนวงที่ 4 ระดับ 4,000 ปีบวก ทักษะที่ 4 พยัคฆ์ขาวฝนดาวตก ความสามารถ ปล่อยลำแสงจำนวนมากพุ่งลงไปโจมตีศัตรู วงแหวนวงที่ 5 ระดับหมื่นปีบวก ทักษะที่ 5 พยัคฆ์ขาวปีศาจจำแลง ความสามารถ พลังโจมตี พลังป้องกัน พลังวิญญาณ บวก 150% นาน 30 นาที สร้างเทพผู้พิทักษ์พยัคฆ์ขาวที่มีพลังโจมตี 90% วงแหวนวงที่ 6 ระดับ 20,000 ปีบวก ทักษะที่ 6 พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้น ความสามารถ ลำแสงสีทองยิงไปเพื่อสังหารศัตรู วงแหวนวงที่ 7 ระดับ 70,000 ปีบวก วงแหวนเทพประธาน ทักษะที่ 7 กายแท้พยัคฆ์ขาว ความสามารถแปลงร่างเป็นเสือขาวตัวใหญ่เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน วงแหวนวงที่ 8 ระดับ 60,000 ปีบวก เม่นทะเล ทักษะที่ 8 หนามเม่นพิชิตอนันต์ ความสามารถการโจมตีด้วยพลังวิญญาณแบบทะลุทะลวง วงแหวนวงที่ 9 ระดับแสนปี วงแหวนเทพประธาน ความสามารถยังไม่ทราบแน่ชัด กระดูกวิญญาณของไต้มู่ป๋าย กระดูกวิญญาณขาขวาระดับหมื่นปีบวก ทักษะวิญญาณ พายุหมุนขาขวาข้างกระหายเลือด ความสามารถทำให้ร่างกายของผู้ใช้เข้าสู่สถานะบ้าคลั่งในทันที การโจมตี การป้องกันและความเร็วเพิ่มขึ้น 100% แต่จะใช้ทักษะอื่นไม่ได้และควบคุมตัวเองไม่ได้ กระดูกวิญญาณแขนขวา 60,000 ปีบวก ราชาปีศาจพยัคฆ์ตาขาว ทักษะวิญญาณ พยัคฆ์คำรามก้องพงไพร ความสามารถยังไม่ทราบแน่ชัด การเจริญเติบโตของไต้มู่ป๋าย ไต้มู่ป๋ายเป็นองค์ชายของจักรวรรดิชิงหลัว การเกิดในราชวงศ์ชิงหลัว มีเพียงความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด เขาจึงตัดสินใจเดินทางออกจากอาณาจักรชิงหลัวเพื่อมาเข้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ตอนอายุ 13 ปี ไต้มู่ป๋ายมีพลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 30 อายุ 15 ปี เขาได้พบกับถังซาน ตอนนั้นเขามีพลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 37 อายุ 17 ปี พลังวิญญาณของไต้มู่ป๋ายอยู่ที่ระดับ 43 ได้รับสมุนไพรอมตะจากถังซานได้เข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาณจารย์และสามารถเอาชนะการแข่งขันประลองวิญญาณจารย์ได้ หลังจากนั้นเขาได้กลับไปที่จักรวรรดิชิงหลัวกับจูจูชิง ผ่านไป 5 ปี พลังวิญญาณของไต้มู่ป๋ายอยู่ที่ระดับ 63 อายุ 24 ไต้มู่ป๋ายได้รับกระดูกวิญญาณชิ้นแรก ได้เดินทางไปที่เกาะเทพสมุทรพร้อมกับถังซาน ได้รับการทดสอบระดับ 6 สีดำ 6 ทดสอบ เขาได้ทำบททดสอบจนถึงอายุ 28 เขามีพลังวิญญาณอยู่ที่ระดับ 83 ได้เดินทางกลับมาที่จักรวรรดิเทียนโต และร่วมทำสงครามกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธ อายุ 29 ได้กลับไปเกาะเทพสมุทรพร้อมกับถังซาน ช่วยถังซานทำบททดสอบ ได้รับวงแหวนวิญญาณวงที่ 9 ระดับแสนปี เป็นวงแหวนเทพประธาน หลังจบสงครามไต้มู่ป๋ายได้ขึ้นไปดินแดนเทพพร้อมกับถังซาน ได้เป็นเทพระดับ 2 นามว่าเทพสงคราม